独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不。
สวัสดีขอรับ พบกับพวกเรา GOOGRA DESIGN CLUB คลับของคนอยากเรียนดีไซน์
แต่ไม่ได้ไปโรงเรียน
และวันนี้ขอรับเป็นวันของอัครมหาเสนาบดีทั้ง 3 เช่นเคยในกล้า-วาดTHE PROJECT โปรเจกต์ของคนอยากวาด พวกเรายังคงอยู่กันที่สวนรถไฟขอรับ หลังจากที่พวกเราบอกน้องๆ ให้กล้าที่จะวาดและไม่ต้องกลัวกับการวาดให้ไม่เหมือน วันนี้เราจะไปตามหาองค์ประกอบทางความงามที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราขอรับ กับช่วงมองให้รู้ดูให้เป็นกับกล้า-วาดTHE PROJECT อย่าช้าทีขอรับ ไปกันเลย
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮
เอาละขอรับ และตอนนี้ไอ้กับผมก็มาอยู่มุมหนึ่งในสวนรถไฟขอรับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสวนรถไฟตั้งกว้างขวาง แต่ทำไมท่านออกยวยถึงได้มาหลบมุมนั่งซ่อนอยู่ในดงไผ่ เช่นนี้ เห็นทีจะต้องไปสอบถามกันดูแล้วขอรับ ไปกันเลยขอรับท่านออกยวยขอรับ
อ้าวสวัสดีครับท่านปุด
มันหลบมุมอยู่ในดงไผ่นี่มันมีความงามอะไรซ่อนอยู่เหรอครับ
กระผมนั้นได้เห็นความงามของใบไผ่ครับ ยามร่วงหล่นลงที่พื้นหรือว่าพื้นน้ำก็ตามครับ
ใบไผ่ที่ร่วงหล่นลงบนพื้นน้ำเหรอครับ
เป็นแน่แท้ครับ
โอ้ยผมเห็นแล้ว นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผืนน้ำสีเขียวที่เต็มไปด้วยจอกแหนแต่มีใบไผ่ร่วงหล่นลงมา แล้วมันงามยังไงล่ะครับ
มันงามก็คือว่าใบไผ่เนี่ยมันเหมือนอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับเวลามันหล่นลงมาที่พื้นแล้วแต่พอมันหล่นลงมาที่พื้นแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับผม มันกระจัดกระจายสิครับ
เกิด ก็จะกระจายครับเกิดทิศทางใช่ไหมครับเกิดการเรียงตัวต่างๆนานา
อ๋อ มันสเปะสปะแบบนี้ แต่กลับมีทิศทางที่ดูมีการเคลื่อนไหว
ใช่ครับ
โอ้โห
ดูเคลื่อนที่ได้ครับ
แต่ละอันก็กระจายกันไปคนละทาง เหมือนยังจะเคลื่อนที่ต่อไปบนผืนน้ำครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้โห
ต่อไปเห็นไหมครับต่อไปไม่รู้จบเลยครับเหมือนมีทิศทางต่อไปเรื่อยๆเป็นภาพนิ่งที่เคลื่อนที่ได้ครับ
ภาพนิ่งที่เคลื่อนที่ได้
ใช่แล้วครับ
โอ้โห
นอกจากนี้นะครับ จะเห็นว่านี่คือใบไผ่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วขอรับ
สังเกตจะเห็นเส้นตรงจากใบไผ่ เส้นตรงนั้นไม่ได้เกิดจาก รูปร่างภายนอกของใบไผ่แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
ขอรับ โอ้โห ขนาดท่านออกยวยฉีกยังตรงเลยขอรับ
ยังตรงครับมันเป็นโครงสร้างของมันครับลึกๆเช่นนี้ ก็ผมมองเห็นเรื่องเส้นตรงอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ
เส้นตรงแต่ละเส้นที่สร้างกันขึ้นมาจนประกอบเป็นใบไผ่นี่เหรอครับ
ถูกต้องครับ
ท่านออกยวยกำลังจะบอกว่าเราไม่ควรมองแต่ภายนอกต้องมองให้เห็นถึงโครงสร้างมาเลยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับ
เสร็จแล้วนี่กับผมก็ พอมองถึงโครงสร้างเสร็จจะเข้าใจครับ จะเข้าใจว่ามันตรงยังไงแล้วเราก็จะขีดได้ชัดเจนขึ้น นะครับเราสามารถเอาเส้นตรงนี้มา ประกอบกับงาน ศิลปะได้ครับงานวาดรูป
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเส้นตรงนั้นมีซ่อนอยู่ในใบไผ่
ถูกต้องครับ
โห อ้าว นี่คุณหลวงนี่ครับ คุณหลวงโอ้โหมานอนสบายอารมณ์กันอยู่ตรงนี้มีความงามอันใดซ่อนอยู่เหรอครับ
อ๋อก็ผมกำลังนอนมองที่ว่าง บนท้องฟ้านะขอรับ
ที่ว่างบนท้องฟ้า
ใช่แล้วขอรับ
เกิดขึ้นจากอันใดล่ะครับ
พอดีว่าผมได้ พักเหนื่อยนะครับก็เลยมานอนพักตรงนี้แล้วก็ผมได้มองขึ้นไปเห็นกิ่งไม้
ขอรับ
เป็นชั้นๆแล้วก็มันมีที่ว่าง บวกกับเส้นสายนะขอรับ
ที่ว่างที่อยู่ระหว่างกิ่ง
อยู่ระหว่างกิ่งนะขอรับ
นั่นก็จะมองทะลุไปถึงท้องฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มองทะลุไปถึงท้องฟ้าขอรับ
โอ้โห
ถ้าเรามองท้องฟ้าเราก็จะเห็นกิ่งเป็นสีดำ ถ้าเรามองกิ่งเราก็จะเห็นท้องฟ้าลางๆนะขอรับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองอะไร
มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองอะไรนะขอรับ
ถ้าเรามองอะไรเป็นหลักอันข้างหลังก็จะกลายเป็น background ของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูก ใช่แล้วขอรับ
โอ้โห
มันเกิดเส้นสายขึ้นบนท้องฟ้านะขอรับ
ไอ้กับผมอยากปูเสื่อนอนกับคุณหลวงเหลือเกิน
นอนด้วยกันเลยขอรับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวไอ้กับผมจะมานอนด้วยนะครับ
ได้ขอรับ
เยี่ยมไปเลยครับ
อ้าวนี่มันท่านปุดนี่ครับ
อ้าวครับอย่าคิดว่าเป็นมิวสิกวีโอคาราโอเกะของหยาดนภาลัยสิครับ
<laughs>
เราหวานหวานกันไปท่ามกลางทิวไม้ก่อนครับ
ทำมันใดอยู่หรือครับนี่ท่านปุด
ไอ้กับผมมาหลงไหลความงามของเจ้าดอก เนี่ยครับ ไอ้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าดอกอันใดก่อนครับแต่ น้องๆลองดูสิครับ นี่ ช่างมีสีแดงสดใสจริงๆรูปทรงนั้นเป็นทรงเรียว แล้วก็มี อีกดอกหนึ่ง งอกออกมา มันเป็นการต่อเชื่อมกันของรูปทรงขอรับ แต่เวลาเราวาดเนี่ยเราก็ต้องมาดูให้ออกว่าโครงสร้างของมันเนี่ยเกิดจากอันใดอย่างนี้เป็นต้นขอรับ บางทีเราอาจจะลองจินตนาการว่านี่คือ สี่เหลี่ยมแล้วเราค่อยๆมาลด ทอนมันลงไป ให้มันเรียว
แหมต้องดูกันไปถึงโครงสร้างเลยใช่ไหมครับนี่
อย่างนี้ จะดีกว่าครับ แล้วมันก็มีการซ้อนกันไปมาเรื่อยๆซ้อนกันไปมาเรื่อยๆครับ แต่ไม่ต้องไปเกรงจนแบบ เหมือนจะต้องไปถอดให้มันเหมือนจริง เราก็ลองใส่โครงสร้างของเราขึ้นมา
ไอ้กับผมคิดเห็นว่าคล้ายพระปราง หลังวัดเลยนะขอรับ
ใช่แล้วขอรับเรา
ละไม้คล้ายเจดีย์
ละไม้คล้ายเจดีย์เห็นไหมครับ
แถววัดท่านสมภารเลยขอรับ
ใช่แล้วขอรับ มันอาจจะเป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองต่อไปเราอาจจะค้นพบว่านี่อาจจะเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของโลกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นดอกที่แห้งเหี่ยวแล้วครับเราลองมาแกะดูเราจะค้นพบว่าในแต่ละชั้นของเขา เขาจะมีการซ้อนชั้นกันเกิดขึ้นครับ ซ้อนกันเป็นชั้นๆจากใหญ่ขึ้นมาหาเล็ก นี่แหละครับ
อืม
ทำให้เราค้นพบว่าโครงสร้างภายในนั้นมีการต่อยอดกันขึ้นมาเยี่ยงไรและถ้าถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างงานออกแบบในแบบของเราเอง เราจะถอดรหัสของเขาออกมาได้ครับ
มัน
ขุนทัพเรื่องนามมงคลเก่งไกรชักกันเก่งกาจชาติขุนพล ทุกคนระบือลือไปใครใครพากันสยบเจงกิสข่าน ยกทัพราวีตะลุยบุกลารบทุกดินแดนทั่วแคว้นเกรงกลัวจนตัวสั่นไม่หันมาสู้ต่างคนยอมสู้ว่าเขาคือราชสีห์
ภาพนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดจากการไปนั่งซุ่มอยู่ในดงดูใบไผ่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะเกิดทิศทางต่างๆ มากมายกระจัดกระจายนะครับ เกิดความสนุกสนานกระตือรือร้นประหนึ่งดังทัพหลวงแตกมาเลยครับ ดังคำที่ว่าทัพหลวงแตกแล้ว
ทั่วแคว้นเกรงกลัวจนตัวสั่นไม่หันมาสู้ ต่างคนยอมสู้ว่าเขาคือราชสีห์
รูปภาพของกระผมเนี่ยนะครับ เกิดจากการที่กระผมนั่งใต้ต้นไม้แล้วมองไปที่ต้นไม้เห็นเส้นสายที่เกิดจากระยะหน้าระยะกลางและระยะหลังที่ทับซ้อนกัน หลังจากที่เส้นทับซ้อนกันแล้วกระผมได้มองเห็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือช่องว่างต่างๆครับ ซึ่งเป็นรูปว่างต่างๆ ที่ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในงานสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ได้ขอรับ
คือเจ้าถิ่นโลกนี้
สำหรับรูปของไอ้กับผมนั้นนะครับกับผมก็สนใจกับรูปทรงของเจ้าดอกไม้ ซึ่งแลดูคล้ายงานสถาปัตยกรรมเยี่ยงไรเยี่ยงนั้นเลยขอรับ รูปทรงของเจ้าดอกไม้นั้นเปรียบ ประดุจดังอาคารสูงกลางทะเลทรายดูไบขอรับ ไอ้ผมก็เลยมานึกต่อว่าหากเรานั้นเข้าไปอยู่ในอาศัยอยู่ในพุ่มไม้ เยี่ยงนี้จะเกิดอะไรขึ้น เกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมาขอรับ ตึก ใบไม้และ คน เข้าไปอยู่ประสานรวมกันเป็นหนึ่งครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง พื้นดินสถานไปทั่วทิศเด็ดชีวิตหัวมันประเด็นไล่เข็นข้ามันซะ บุกถล่มให้ลมดิน
เอาละครับ และสำหรับการมองหาความงามที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติวันนี้ในตอนมองให้รู้ดูให้เป็นกับพวกเรากล้าวาด The Project ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วขอรับ เล่นเอาเหน็ดเหนื่อยพอสมควรขอรับ แต่มันไม่จบแค่นี้นะสิครับ เพราะความงามที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาตินั้น ยังมีให้เราค้นหาอีกมากมายขอรับ เราจะยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ในสวนรถไฟขอรับ เพื่อครั้งหน้าจะพาน้องๆไปมองหาความงามที่ซ่อนอยู่กันอีก พบกับพวกเรา GOOGRA DESIGN CLUB คลับของคนอยากเรียนดีไซน์
แต่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดี ขอรับ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前。
อ้าวยุ่งเลยสิครับน้องๆ อย่างนี้คุณหลวงบอกว่ามันสวย ท่านออกย้วยบอกว่ามันหดหู่แล้วมันไม่ใช่ต้นไม้ต้นเดียวกันเหรอครับ
须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，倍觉孤高。抛开爱慕，饱遭煎熬，早知代价高。四方淘尽。